อืม เอาเขียนไปเขียนไป เขียนไปตั้งใจเขียนเดี๋ยวมันก็เสร็จ วันหนึ่งให้ได้สองหรือสามหน้าเนี่ย เขียนการบ้านเนี่ย อืม เขียนไปฝึกเขียนไป เนี่ย ฝึกเขียนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เป็นเอง ลายมือมันติดตัวเราไปตลอด อืม อืม ถึงตัวไหนแล้วเนี่ย ถึงตัวไหนแล้ว
นี่
เขาเรียกตัวอะไร
มอม้า
อืม แล้วแล้วแล้วตัวเนี้ยตัวอะไร ตัวเนี้ย
พอสำเภา
เออ แล้วอันนี้เป็นรูปอะไร
ฮะ
อันเนี้ยรูปอะไร
พอสำเภาเหมือนกันเลย
เออ แล้วอันเนี้ย
ภูเขา
เออ แล้วอันเนี้ย
แมว
โอเค
มอม้า
อืม เก่งมาก อืม
ถ้าฮักกี้ทำได้แม่ก็โทร
ครับ
หนูรักแม่ครับ
ครับผม แม่ก็รักกี้ครับ